สวัสดีครับชาวไซด์ก้อยทุกท่านนะครับกลับมาเจอผมตรงนี้เหมือนเดิมการวิเคราะห์ฟุตบอลเนื้อเนื้อเน้นๆดูละสามคู่นะครับเราเจอกันแบบนี้ทุกวันแล้วก็เหมือนเดิมครับต้องขอบคุณสำหรับพักยกเจ็ดสิบเจ็ดด้วยนะขอบคุณที่ทำให้เราได้มาเจอกันทุกวันแบบนี้นะครับวันนี้สามคู่เนี่ยจะมาจากกาโชเซเรียอิตาลีหนึ่งคู่อีกสองคู่จะมาจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะฮะเดี๋ยวคู่แรกไปที่อิตาลีกันก่อนครับในเวลา หกโมงครึ่งนะฮะไปดูเอซีมิลานครับทีมอันดับสองครับ จะเปิดบ้านเจอทางเวโรนาทีมอันดับสิบแปดครับโดยคู่ที่เจอกันเกมล่าสุดเป็นมิลานชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับไปดูที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันนะครับ มิลานชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองครับเกมล่าสุดแพ้นาโปลีในซูเปอร์คัพที่ซาอุมา สองศูนย์ ครับส่วนทางเวโรนาชนะสองเสมอสองอ่าเสมอหนึ่งแพ้สองครับเกมล่าสุดยอดเยี่ยมนะครับเอาชนะฟิออเรนติน่าสองประตูต่อหนึ่งครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในในวันนี้นะครับวันนี้ตรงกลางมิลานจะมีทางลูก้าโมดริชเหมือนเดิมนะครับจอมเก่าครับและหน้าเป้าจะเป็นกัปตันอเมริกาครับคริสเตียนพูลิซิชครับส่วนทาง เวโรนาตรงกลางมีนิโคลัสวาเลนตินีฮะจะเล่นเกมรุกคู่ทางกิฟ ออบานครับก็ต้องบอกว่าเอซีมิลานแม้ว่าภาพรวมจะดู drop ไปแต่ว่าเกมในบ้านเนี่ย พวกเขาเฉียบขาดอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเพิ่งกลับมาจากซาอุเนี่ยแล้วแพ้มาด้วยความฟิตน่าจะเป็นรองทางเวโรนาครับเพราะเวโรนาเนี่ยอยู่ช่วงที่กำลังเล่นดีนะฮะชนะมาสองเกมติดนะครับแม้ว่าเกมเยือนจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่เกม มันกำลังมั่นใจครับวันนี้น่าจะมาสู้ได้ดีครับเพราะฉะนั้นผมมองว่ามิลานชนะชนะแน่ฮะแต่ว่าเต็มที่น่าจะได้แค่เฉือนเอาชนะเวโรนาได้แค่ หนึ่งศูนย์ ครับ คู่ที่สองเราที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษกันในเวลาสามทุ่มนะครับไปดูซันเดอร์แลนด์ครับทีมอันดับเจ็ดวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางลีดส์ยูไนเต็ดทีมอันดับสิบหกนะฮะโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นลีดส์ชนะสองประตูต่อหนึ่งนะครับไปดูที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับ ซันเดอร์แลนด์ชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดเสมอทางไบรตันศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับส่วนทางลีดส์เนี่ยชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดเอาชนะคริสตัลพาเลซมาสวยงามเหลือเกินครับสี่ประตูต่อหนึ่งนะฮะไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามในวันนี้ครับ ซันเดอร์แลนด์ตรงกลางมีคริสลิกนะฮะและหน้าเป้าจะเป็นทางไบรอันบร็อบบี้ครับส่วนทางลีดส์จะมีโนอาโอกาฟอร์เล่นหน้าคู่กับทางโดมินิกโคดเลวินนะครับก็ต้องบอกว่า ซันเดอร์แลนด์ drop ลงไปเยอะนะครับแปดเกมหลังในลีกชนะแค่สองเกมนักเตะตัวหลักก็หายไปถึงแปดคนทั้งเจ็บทั้งแบนทั้งไปทีมชาติในแอฟคอนนะครับส่วนทางลีดส์เนี่ย กำลังอยู่ในช่วงมั่นใจนะฮะไม่แพ้ใครมาสี่เกมติดนะฮะแล้วเป็นการชนะถึงสองโดยเฉพาะเกมล่าสุดเนี่ยโอ้โหชนะพาเลซมา สี่หนึ่ง เนี่ยน่าจะเสริมความมั่นใจเข้าไปเยอะเลยเพราะฉะนั้นผมมองว่าลีดส์เจอกันนัดนัดที่แล้วก็ชนะเกมนี้ก็น่าจะหนักม้วนเดิมครับน่าจะบุกมาชนะซันเดอร์แลนด์เล่นถึงบ้านครับ หนึ่งศูนย์ ครับ คู่สุดท้ายในเวลาห้าทุ่มครึ่งนะครับดูเกมที่เซลเฮิร์สปาร์คนะครับไปดู ทางคริสตัลพาเลสครับทีมอันดับแปดวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับทีมอันดับสิบสี่ครับโดยคู่ที่เจอกันเกมล่าสุดเป็นทางพาเลสชนะ สองศูนย์ นะครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันนะครับคริสตัลพาเลสชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองครับเกมล่าสุดเสมอทางอาร์เซนอลมาในคาราบาวคัพนะครับก่อนจะไปแพ้จุดโทษในตอนจบครับส่วนทางสเปอร์เนี่ยชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองครับเกมล่าสุดแพ้ลิเวอร์พูลสองประตูต่อหนึ่งครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามในวันนี้นะครับพาเลสเนี่ยตรงกลางมีทาริกมิเชลนะโดยได้เป้ากลับมาแล้วครับชองฟิลิเป้มาเตต้าครับส่วนทางสเปอร์ จะมีลูคัสเบิร์กวาลตรงกลางครับแล้วหน้าเป้าจะเป็นทางกองหน้าริชาร์ลิซอนครับเกเรและเกินช่วงหลังๆนะครับก็ต้องบอกว่าพาเลสเนี่ยภาพรวมดูดีกว่านะครับแม้ช่วงหลังจะดูกระท่อนกระแท่นนะครับแต่ในลีกแปดเกมหลังยังมีชนะถึงสี่เกมครับดีกว่าทางสเปอร์ที่โหเสียผู้เล่นไปเยอะทั้งเจ็บทั้งแบนทั้งไปที่ทีมชาติในแอฟริกันเนชั่นคัพนะครับแล้วฟอร์มก็ห่วยอยู่แล้วด้วยนะครับแปดเกมหลังในลีกเนี่ยชนะแค่เกมเดียวแล้วมาเยือนทีมที่กำลังต้องการชัยชนะแบบพาเลสแบบนี้ผมมองว่าวันนี้พาเลสน่าจะผ่านชนะสเปอร์ที่พิการได้เลยครับสองประตูต่อหนึ่งครับสรุปทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรกครับที่กาโชเซราอิตาลีนะฮะเอซีมิลานครับจะทำได้แค่เฉือนเอาชนะเวโรนาหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ คู่ที่สองที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับซันเดอร์แลนด์ครับจะเปิดบ้านแพ้ลีดส์ยูไนเต็ด ศูนย์หนึ่ง ครับแล้วคู่สุดท้ายครับที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษเหมือนกันครับคริสตัลพาเลซจะเปิดบ้านเอาชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์สองประตูต่อหนึ่งครับ แล้วก็อย่าลืมกันนะครับ support กันเป็นกำลังใจให้กันอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์และไซก้อยด้วยนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลสนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ